ก็ต้องบอกแบบนี้นะว่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยทีเดียวเนี่ยสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวเจนนี่รัชนกหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นแล้วก็สามีหนุ่มยิวฉัตรมงคลนั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่เธอออกมาประกาศข่าวดีว่าท้องลูกสาวคนแรกน้องยูจินแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเดินทางมาถึงเดือนที่8เข้าเดือนที่9แล้วนะฮะซึ่งเดือนหน้าเนี่ยก็จะได้เจอหน้าลูกสาวครั้งแรกกันแล้วด้วยกับน้องยูจินนั่นเองนะครับและที่สำคัญวันนี้นั้นนะเป็นวันครบรอบการพบคุณหมอเพื่อตรวจครรภ์ของเจนนี่รัชนกนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตผ่านโซเชียลให้กับแฟนๆเนี่ยที่ติดตามได้เห็นกันนะว่าพัฒนาการของน้องยูจินก่อนที่จะคลอดนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองโดยเจนนี่นะครับก็ได้มีการอัพคลิปวิดีโอลง TikTok พร้อมกับภาพอัลตราซาวด์ล่าสุดของน้องยูจินนั่นเองนะครับโอ้ต้องบอกว่าพ่อยิวกับแม่เจนนี่เนี่ยดูภาพอัลตราซาวด์ล่าสุดไม่ห่างเลยเพราะว่าตื่นเต้นอย่างมากที่จะได้เจอลูกสาวแล้วนะครับนอกจากนี้เนี่ยเจนนี่ก็ยังได้เผยภาพอัลตราซาวด์สดๆในจออีกด้วยเพื่อที่จะให้แฟนคลับเนี่ยได้ดูพัฒนาการของน้องยูจินก็กำลังดิ้นอยู่ในท้องเลยเพราะว่าโดนคุณหมอปลุกขึ้นมานั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับเจนนี่รัชนกก็ยังมีการโพสต์ภาพอัลตราซาวด์ของน้องยูจินนะครับลง Facebook ส่วนตัวพร้อมกับแท็กถึงยิวฉัตรมงคลอีกด้วยนะครับแล้วก็แคปชั่นเนี่ยบอกว่ายูจินน้อยเดือนหน้าเจอกันนะลูกนะฮะและทันทีที่เจนนี่รัชนกเนี่ยมีการโพสต์ภาพนี้ลงไปก็มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายตื่นเต้นที่จะเจอหน้าน้องยูจินเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกับเจนนี่รัชนกด้วยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มียิวฉัตรมงคลที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าลูกสาวป้าป๋าชัดๆ555นะครับทำไมน่ารักขนาดนี้ลูกพร้อมกับอิโมจิรูปดวงตาหัวใจนั่นเองนะครับก่อนที่เจนนี่รัชนกเนี่ยจะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่เป็นไรหน้าเหมือนพ่อ ค่อยอ้อล้อเหมือนแม่แล้วก็ชินั่นเองนะครับเป็นการแซวกันนั่นเองนะครับทุกคนและทันทีที่เจ้าตัวแซวกันไปมาใน Facebook เนี่ยนะฮะก็มีแฟนคลับเนี่ยเข้ามากดหัวใจกันอย่างมากมายรวมถึงกดไลค์ให้อีกด้วยแหละนะครับด้านแม่เกดนะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ใน Facebook ของเจนนี่เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ารอเจอหลานสาวคนแรกอย่างใจจดจ่อเลยทีเดียวนะครับไม่ต่างจากเจนนี่รัชนกผู้เป็นแม่เลยนั่นเองครับซึ่งอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเดือนหน้านะฮะนอกจากที่จะคุณแม่คุณพ่อลุ้นเองหรือว่า แม่เกดที่จะลุ้นไปแล้วตื่นเต้นไปแล้วเนี่ยนะฮะโอ้โหแฟนๆของเจนนี่รัชนกเองรวมถึงน้องสาวอย่างลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยนะฮะก็ตั้งหน้าตั้งตารอหลานสาวคนนี้ไม่ต่างกันนั่นเองเนี่ยฮะก็คงต้องมารอลุ้นกันละฮะว่าเจนนี่รัชนกเนี่ยจะคลอดวันไหนของเดือนหน้าหรือว่าอย่างไรนั่นเองเนี่ยยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยละกันนะครับ